ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Ragnarok X Next Generation กับผมพีเตอร์ซิเวอร์นะครับสำหรับใน part นี้เราก็อยู่กันในคลิป ซี บี ที วันที่ สอง พลังแห่งการเปย์อันนี้แค่เปย์ สี่พัน เท่านั้นนะฮะ จากคลิปเปย์ก่อนหน้านี้เลย Kingdom Pass Level แปดสิบ วันที่ สอง นี้นะครับ ช่วงเวลาประมาณ หนึ่ง ทุ่มดูนาฬิกาจากตรงนี้ได้เลย ตอนนี้ผมก็สามารถเปลี่ยนคลาสสองได้แล้วนะครับ เพราะว่า job ของผมเนี่ยอยู่ที่เลเวลห้าสิบ เป็นที่เรียบร้อย หลังจากที่เราไปเก็บมา เดี๋ยวเราจะมาไขข้อสงสัยกันด้วยนะ ซึ่งเอาจริงๆนะครับเวลาที่ใช้เนี่ยสามารถทำให้น้อยมากกว่านี้ได้นะครับ เพราะว่ากลางคืนเนี่ยผมไม่ได้บอทนะครับ มันหลุดออกจากเซิร์ฟแล้วผมก็หลับไปนะครับผมไม่ได้บอทต่อ ก่อนที่เราจะมาให้ดูข้อมูลตัวละคร เดี๋ยวผมขอไปทำ quest เปลี่ยนคลาสสองก่อนนะครับ และแล้วก็ถึงพิธีเปลี่ยนคลาส ดูฮะ อลังการไหม wizard จาก Magician โอ้โหคลาสที่สอง เลเวลสามสิบสี่ พิธีเปลี่ยนคลาสเริ่มแล้วนะ นี่คือคือพลังใหม่ เทพธิดาวาคิรีคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าเจ้า ได้พิสูจน์ให้เห็นถึงคุณสมบัติและจิตใจที่กล้าแกร่งของตนแล้ว ได้กลายเป็นนักผจญภัยที่ผ่านเกณฑ์แล้ว ขอให้เขา ใช้ความกล้าเป็นอาวุธใช้มิตรภาพเป็นอะไรนะ <laughs> หวังว่าเขาจะเดินหน้าอย่างกล้าหาญ หวังว่าเขาจะเขียนเรื่องราวที่ยอดเยี่ยม ในหนังสือผจญภัยของตัวเอง เส้นทางสู่อนาคตเต็มไปด้วยความหวังและความสับสน จงสะบัด จงสดับฟังเสียงคุณธรรมในใจเถอะ นั่นคือคำชี้แนะของเทพดาวอลคิรีขาที่สอง เฮ้ย เป็นไง ผมเป็น swordsman ครับ <laughs> อย่างเท่ เปลี่ยนวิแต่เป็น swordsman wizard อยู่นี่นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะงงกันนะฮะตะกี้มันไม่ใช่เลยครับ น่าจะเกิดอุบัติเหตุนิดนึง skill ก็ปลดล็อกเรียบร้อยแล้วเนาะของ class wizard ที่มีอยู่นะปัจจุบัน อ่ะ เราก็กลับมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ ในการที่เราจะเก็บเลเวลสองวันให้เปลี่ยนคลาสได้นั้น ถ้าเราเป็นสายเติมอยู่แล้วนะครับ แน่นอนเราต้องกด Kingdom Pass เพราะ Kingdom Pass เนี่ยเราจะได้พวก Odin Blessing ยิ่งเราจะกดแค่ถึงเลเวลห้าสิบก็ได้นะครับ แบบซื้อ Glory Pass นะครับแบบ Super Pack แล้วก็ซื้ออีก สามสิบเลเวลมันจะได้อยู่ประมาณเลเวลห้าสิบห้า ห้าสิบหก ซึ่งในส่วนนี้เล่น สอง วันเปลี่ยนคลาสได้แล้ว แต่ถ้าใครจะซื้อนอกเหนือมากกว่านั้นก็ได้แล้วแต่นะครับ อย่างที่เกิดว่าสามารถเปลี่ยนคลาสสองเนี่ยได้หลากหลายอาชีพ โดยเฉพาะยิ่งเป็นนักธนูหรือนักเวท ผมก็จะพูดแค่ในส่วนของผมแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมเล่นนักเวท ถ้าเราจะเล่นนักเวทแนะนำให้เล่นนักเวทคาถามือเดียว เพราะนักเวทคาถามือเดียวนี้นะครับ damage หลักๆ เราจะได้มาจากโล่ในช่วงที่เราเลเวลสิบ เปลี่ยนเป็น Magician ก่อนอื่นเลยนะครับให้เราเนี่ยมาที่ map อิสรูทเราก็จะอยู่ map นี้อยู่แล้วเนาะหรืออิสุก็มาหา เอ็น พี ซี เลเวลสิบ ตรงนี้ และก็ทำการซื้อโล่ จะเป็นโล่เลเวลสิบนะครับก็จะเป็นโล่อันนี้ ออฟของโล่อันนี้นะครับเขาจะบวก M Damage Bonus สิบหก เห็นว่าเป็น สิบหก นี่ไม่ใช่บวกน้อยนะบวกเยอะนะครับอยากจะบอกว่ามันมีประโยชน์โคตรๆเลยนะครับเมื่อเรามีโล่อันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเรามีหินอัปเกรดเลเวล ก็ให้อัปเกรดโล่ก่อนอันดับแรก และไม่ต้องตีบวกนะครับ เพราะว่ามันตีบวกไม่ได้ เราจะเอาแค่เลเวลอย่างเดียวเท่านั้น และถ้ามีช่วงไหนสามารถทำออฟแมวได้แล้ว ให้เราทำออฟแมวที่โล่ก่อน เพราะว่าการทำออฟแมวที่โล่นะครับ จะเสียหินแค่ สอง และถ้าเราเล่นไปถึงเลเวล สามสิบ ก็ให้ไป craft โล่สีฟ้าเลเวล สามสิบ วัตถุดิบในการ craft ก็จะใช้เป็นหนวด Golden Tip Bug สิบ อัน สามารถซื้อได้จากตลาดเลยนะฮะก็แนะนำให้ตั้งซื้อราคาสูงสุด เพราะว่าก็จะมีคนขายอยู่ตลอดนะครับเราก็สั่งจองไป ราคาช่วงแรกมันก็จะอยู่ประมาณพันหน่อยๆซึ่งไม่แพงนะถูกมากนะครับ และอีกอย่างเนี่ยคนขายกันบ่อยอยู่แล้วนะครับ คนขายเรื่อยๆ ยังไงเราก็สามารถ craft โล่อันนี้ได้ ส่วนอุปกรณ์อื่นๆนะครับเราก็ไม่จำเป็นต้องสนอะไรมากมายก็ได้นะครับ ที่เน้นหาหลักๆอีกนะครับก็จะเป็นในส่วนของ talisman ถ้าในช่วงวันแรกที่เขาขายเนี่ยจะค่อนข้างแพงหน่อยนะครับก็จะอยู่ประมาณ หมื่น อันนี้พูดถึงการเปิดวันแรกเนาะแล้วก็ accessory ก็ให้ใส่เป็นแหวนเขียวได้เลย ราคาก็อยู่ประมาณ สี่พัน นะครับแต่ตั้งซื้อราคาสูงสุดไปนั่นแหละ มันจะได้ไวนะครับวันแรกเราจะได้แบบของครบตัว ส่วนอุปกรณ์ สาม ชิ้นที่เหลือเนี่ยเราจะไปซื้อเหรียญมาซื้อชุดวาใส่ก็ได้นะ มันขึ้นอยู่กับงบเรามีมากมีน้อยอีกทีนึง แล้วก็ถ้าจะให้ดีเลยนะครับผมแนะนำนะ ให้ซื้อเหรียญสุ่มการ์ดด้วยนะครับ ราคาก็จะอยู่ประมาณพันหน่อยๆ ซื้อมาอย่างไงก็ได้นะครับ ให้ได้สัก สองถึงสามร้อย เหรียญก่อน ถ้าถามว่าเอาไปทำอะไร แน่นอนนะครับเราจะเอามาปลดล็อกภารกิจตรงนี้ จะอยู่คอร์สการเรียนและก็คอร์สการ์ด ถ้าเรามีการ์ดถึงจำนวนที่เขากำหนด ก็จะได้รับสมุดมาเปิดการ์ดฟรี และในการเปิดตู้นะครับบางทีเราอาจจะได้การ์ดตรงสายก็ได้ ถ้าเป็นการ์ดของนักเวทมีอะไรบ้าง การ์ดหมูนะครับเอามาใช้ได้อยู่ คือหลักๆในช่วงแรกให้เน้นการ์ด M Damage Bonus เข้าไว้ จะเป็นขั้นน้อยขั้นสูงก็ได้ ขั้นน้อยก็ถือว่าใช้ได้ ขั้นสูงก็ดีไปนะครับก็จะโหดเลย เราก็สามารถเอาไปใช้ระยะยาวนะครับได้ยันเลเวลหกสิบเลยนะขั้นสูงฟอร่านะครับ อันนี้เป็นการ์ดสวมใส่อาวุธ ถ้าเน้น damage ให้ใส่การ์ดพวกนี้ ถ้าลดไล่เราน้อยก็ใส่พวกปิโกปิโก อันนี้ก็จะได้ค่าลดไล่บวก หกสิบ การ์ดระดับสูงนะครับ ก็จะเป็นการ์ดกระดูกตัวนี้จะบวกถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ และถ้าเป็นการ์ดสวมใส่อื่นๆ อย่างเช่นแฟชั่นนะครับ ก็จะเป็นการ์ดอนาคอนดาการ์ดงู ขั้นน้อยๆก็แมงดาโกล่า ขั้นน้อยกับขั้นสูงนี่มันต่างกันเยอะเลยนะครับ โคโค่ก็ดีนะ บวก M Magic Attack แต่ยังไง M Magic Bonus ก็มีผลมากกว่านะครับในช่วงแรก ส่วนการ์ด Accessory ก็จะแนะนำเป็นการ์ดพวกลดไล่นะครับผมก็ได้มาใช่ไหมหนึ่งอันหนึ่งใบ แต่ถ้าจะเอา damage ก็ต้องเป็นแมนติสนะครับ ยังไงเราก็ต้องสวมใส่ แต่ณปัจจุบันที่ผมสวมใส่อยู่นะครับ อาวุธผมใส่เป็น dungeon ขั้นหนึ่งนะครับ อัปเกรดขั้นหนึ่งเรียบร้อย อย่างว่าเราสายเปย์นะครับ มี stamina เยอะ การ craft ของ craft แร่เลเวลก็จะค่อนข้างไปไว อ่าออฟแมวนะครับ มีทำเลเวลหนึ่งเลเวลหนึ่ง สองอัน มี int นะครับ แล้วก็ใส่การ์ดหมูหนึ่งใบ ในส่วนโล่เนี่ยผมจะใส่เป็นการ์ดนี่นะครับลดไล่กระดูก และออฟแมวนะครับได้เป็นวิทค่อนข้างเยอะ และออฟแมวนะครับได้เป็นวิทอินได้มาช่องหนึ่ง ในการอัปเกรดเลเวลผมก็จะอัปเกรดเลเวลโล่หลักๆ แล้วก็จะให้ดีนะเลเวลในช่วงแรกของอาวุธเนี่ยอัปเกรดแค่ ยี่สิบ ก็พอนะ แต่ผมดันตกปลาไปเยอะจัดนะครับ ตกหอยไปเยอะเกิน ก็เลยต้องอัปเกรดเลเวลไปก่อน คือเราจะเน้นโล่หลักๆนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยอัปเกรดเลเวลโล่ให้ไปเลเวล แปดสิบ ก่อน แล้วก็เน้นพวก accessory ตามมาทีหลัง ส่วนช่องประดับ talisman ผมก็ใส่เป็นยันขั้นหนึ่งบวกค่าลดไล่อ่าใส่การ์ดลดไล่นะครับบวกหนึ่งร้อยยี่สิบ accessory นะครับตามนี้จริงๆจะดูคลิปก่อนหน้านี้ก็ได้นะ แต่ผมว่าอาจจะต้องลงทีหลังคลิปโซโล่แมงทอง <laughs> ใส่การ์ดเห็ดม่วงนะครับบวก M Damage โบนัสหกสิบ สองอันเลย ใส่แมนติสก็จะแรงมากกว่านี้ ส่วนอุปกรณ์อื่นๆก็ตามนี้เลยครับ มีออฟแมวบางอัน ในส่วนของ costume หัวนะครับก็จะใส่เป็นการ์ดโคโค่ตาก็จะใส่เป็นแมงโดโกล่าบวก M Damage โบนัสหกสิบ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ในส่วนของ skill skill ในการเก็บเลเวลเราก็จะใช้อยู่ สาม skill หลักๆ อยู่ที่ว่า monster ที่เราจะไปเก็บเนี่ยจะไปเก็บตัวไหน แต่ที่ผมไปเก็บนะครับผมก็จะเก็บเห็ดแดง ก็เก็บให้ตัวละครจนถึงเลเวลสามสิบ แล้วก็เงิน quest กดดันจนถึงเลเวลสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด ผมก็จะไปเม่น เม่นผมก็จะใช้ skill นี้แทนนะครับเป็นไฟบอทเลเวลสอง มันขึ้นอยู่กับว่าค่า cast time ของเราเนี่ยลบไปเท่าไหร่ ถ้าเราจะใช้เลเวลสองเก็บเลเวลค่าลดไล่โดยรวมตรงนี้นะครับต้องอยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบ ถ้าจะให้ดีนะต้องอยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบ เป็นอย่างต่ำนะครับไฟบอทของเราถึงจะสามารถใช้เลเวลสองได้ ถ้าถามว่าไฟบอทกับ Soul Strike อันไหนเก็บเลเวลได้ดีกว่า จริงๆ แล้วมันขึ้นอยู่กับว่า damage ของเราเนี่ยสามารถ one hit kill monster ได้หรือเปล่า ถ้าเราสามารถ one hit kill monster ได้นะครับ จะใช้ skill ไหนก็ดี แต่ที่ดีไปกว่านั้นเลยก็คือใช้ skill อะไรก็ได้นะครับ ที่ไม่มีในส่วนของ cast time คงที่ ถ้า cast time คงที่เนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับ คือ skill นั้นอาจจะมี delay ในการไล่อ่ะเดี๋ยวผมไปลองทดสอบ skill ให้ดู ณ ปัจจุบันเนี่ย Soul Strike ของผมเลเวลแปดนะครับ ค่า cast time แปรผันก็ลบ สองจุดห้า วิแล้ว ส่วนไฟบอทนะครับก็ลบ สองจุดห้า เช่นกัน เราก็มาลองทดสอบดู ก็เริ่มที่ Soul Strike ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ปล่อยนะครับ เห็นไหมมันจะมีหลอด อันนี้มัน cast time คงที่อ่ะ มันจะมีหลอด แต่ถ้าผมใช้ไฟบอทนะครับ เนี่ยเขาไม่มีหลอดนะ เราสามารถใส่ skill ไปได้เลยนะครับ แน่นอนว่า damage ของ Soul Strike เนี่ยมันจะแรงมากกว่า แต่ไฟบอทนะครับ <laughs> มันไม่มี delay ไง มันก็จะออกแนวไวกว่านะครับ ถ้าเราไปฟาร์ม monster เนี่ย คนจะแย่งเราไม่ทัน เออ ถ้าเราตีไม่ตายในทีเดียวนะครับ หรือว่าถ้าเรามีหลอดไล่อะคนจะสามารถแย่งที่เราได้ ยิ่ง hunter แล้วนะครับ เขาทำการปล่อย Arrow Shower หรือ Arrow Rain เนี่ย เราแย่งเขาไม่ได้เลยนะ อีกอย่าง อี พี ของเราก็จะเสียไปด้วยนะครับ ฉะนั้นผมก็เลยจะแนะนำไฟบอทมากกว่านะครับ cast time คงที่ไม่มีนะครับผมก็จะค่อนข้างไวในการเก็บเลเวล ก็เดี๋ยวลองดู auto ของผมนะครับ ก่อนที่ผมจะเปลี่ยนคลาสผมก็จะใช้ skill เดียวในการบอทก็จะเห็นได้เลยนะครับ monster เกิดปุ๊บโดน skill monster เกิดปุ๊บโดน skill ถึงแม้ว่าจะเป็น skill เดี่ยวก็ตามแต่นะครับ ก็จะถือว่าเป็นหนึ่ง skill ที่ค่อนข้างได้เปรียบนะครับ อันนี้แค่พลังเปย์สี่พันเท่านั้นนะครับ คิดสภาพคนเปย์เป็นหมื่นหรือ สองหมื่น สามหมื่นนะครับ แน่นอน damage ของเขาก็จะเยอะมากกว่านี้ การเก็บเลเวลของเขาเนี่ยก็จะง่ายมากๆ แค่วันเดียวของเขานะ เขาสามารถเก็บเลเวลไปได้ไกลมากๆเลยครับ อย่างน้อยๆเนี่ยก็ สามสิบสอง สามสิบสาม และวันที่ สอง ของเขานะครับ เขาสามารถเปลี่ยนคลาสได้เลยแน่นอน ถ้าเขารู้จักเล่นด้วยนะครับ และต้องบอกเลยนะครับว่าเกมนี้เล่นไม่ยากเล่นแป๊บๆเดียวก็เป็นแล้ว ซื้อของมาอัด damage ทำ damage โหดๆยิงมอนทีเดียวตาย Archer หรือ Hunter โหดสุดแล้วนะครับ Arrow Rain ลง skill monster ตาย อันนั้นก็ยิ่งโคตรไวเข้าไปใหญ่เลยที่พูดอย่างนี้ไม่ใช่อะไรฮะ อิจฉานักธนูนะครับผม นี่นะครับก็จะเป็นวิธีการเก็บเลเวลของผมนะฮะที่ใช้เวลา สอง วันในการเปลี่ยนคลาสสองต่อมาเดี๋ยวผมเพิ่มเติมอีกหน่อยนึงแล้วกันนะครับหลังจากที่เราคลาสสองเรียบร้อยแล้วกิลที่ผมจะใช้หลักๆนะฮะผมก็จะเปลี่ยนไปผมก็จะใช้เป็น Storm Gust ในการเก็บเลเวลแล้วนะครับเพราะเราจะเน้น monster แบบหมู่และเน้น monster ตัวเดียวเป็นหลักแล้วก็ใช้เป็น Lord of Vermilion ด้วยนั่นแหละก็คือข้อมูลเทคนิคที่ผมเล่นนะครับผมก็เอามาแชร์ให้เพื่อนๆดูแล้วเนาะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับวันที่สาม closed beta เนี่ยผมจะเลเวลเท่าไหร่หลังจากที่ผมเปลี่ยนนักเวทแล้วใช่ไหมก็จะมาเก็บลิงได้เพราะว่าผมมี skill หมู่นะครับก็จะทำให้เราเนี่ยเลเวลได้ไวมากๆก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันเนาะสำหรับ part นี้ก็ประมาณนี้ดีกว่านะครับถ้าชอบยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับและลิงก์ลงทะเบียนล่วงหน้าของเกม Ragnarok X Next Generation ก็อยู่ใต้ล่าง Description นะครับไปลงทะเบียนกันได้นะครับยังไงก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชม part นี้เอาไว้เท่านี้เจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบายไปก่อนนะครับ